สวัสดีค่ะมาพบกันกับสาวเนยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของทางน้องไรอัลกาจบัณฑิต บอกเลยว่างานนี้สมชื่อลูกชายแห่งชาติเลย กับการออกมาเคลียร์ชัดประเด็นดราม่าค่ะ ที่แฟนคลับบางส่วนนั้นทะเลาะกัน ยันความสัมพันธ์กับน้องต้นข้าวสุปรียายังรักกันดีค่ะทุกคน งานเข้าซะแล้วนะคะสำหรับลูกชายแห่งชาติของเราน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะทุกคนต้องออกโรงเองเลยหลังจากเกิดประเด็นดราม่าระอุขึ้นมาในโลกโซเชียลนะคะ เมื่อมีข่าวว่าแฟนคลับของนักร้อง น้องไรอัลกาจบัณฑิตนี่แหละ แล้วก็แฟนคลับของนักร้องรุ่นน้องนะคะ น้องต้นข้าวสุปรียา เกิดการทะเลาะกัน แล้วก็ประทะคารมกันดุเดือดมากๆ บนโลกออนไลน์ที่ผ่านมา หลังจากที่ทั้งสองได้มีโอกาสไปขึ้นแสดงบนเวทีเดียวกันค่ะดราม่าเดือดเลยนะคะสำหรับแฟนคลับน้องไรอัลแล้วก็น้องต้นข้าวเนาะที่มีการตีกันกลางโซเชียล ต้นเหตุเกิดจากอะไรนะคะ ต้องมาติดตามและคำพูดของทางน้องไรอัลต้องบอกเลยว่ากินใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งล่าสุดไรอัลกาจบัณฑิตก็ไม่ทนเนาะเปิดใจเคลียร์ชัดทุกปมดราม่าล่าสุดนะคะขวัญใจแม่ๆทั่วประเทศอย่างเช่นน้องไรอัลนะคะ ก็บอกเลยว่าไม่ปล่อยให้เรื่องนี้มันบานปลายไปไกลนะ เจ้าตัวก็ได้มีการออกมาชี้แจงดราม่าดังกล่าวด้วยตัวเองอย่างชัดเจน เพื่อยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ งานนี้น้องไรอัลก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ในช่วงที่น้องน่ะไปเดินพรมแดงรับรางวัลที่งานมายาอวอร์ดในคืนวันที่ 29 ที่ผ่านมานะคะทุกคนไรอัลนั้นมีการยืนยันนะคะด้วยความหนักแน่นแล้วก็มั่นใจว่าน้องอะไรอัลในเรื่องดราม่านะคะเขาเคลียร์กันไปแล้ว แล้วก็เป็นเพียงการเข้าใจผิดกันเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะคะ ทุกคนที่หลายๆคนเข้าใจนะคะ บางคนถึงขั้นแบบว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคน ซึ่งความสัมพันธ์ของน้องไรอัลนะคะ แล้วก็น้องต้นข้าวอ่ะบอกเลยว่าได้รับผลกระทบกับดราม่านี้อย่างไร มาฟังกันเลยค่ะทุกคน ลูกชายแห่งชาติของเรานะคะ น้องไรอัลได้มีการออกมาเคลียร์ เจ้าตัวย้ำชัดเจนว่าสำหรับผมกับน้องต้นข้าวไม่ได้มีปัญหากัน และทุกครั้งที่เจอกัน ทั้งคู่ก็รักกันและทักทายกันอย่างปกติ ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางใจกัน ที่ข่าวลือสร้างขึ้นมา เรียกได้ว่าเป็นการสยบความร้าวฉานได้อย่างอยู่หมัดเลยทีเดียวค่ะ ชัดเจนนะคะทุกคนไรอัลก็การันตีแล้วสำหรับความสัมพันธ์กับน้องต้นข้าว ยังคงรักกันดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆท่านน่ะเกิดความวิตกกังวลเนาะเพราะว่าหลังจากที่มีกระแสว่า FC ของแต่ละฝ่ายน่ะมีการทะเลาะกันบนโลกโซเชียลอย่างระอุนะคะก็คิดว่าทั้งสองจะมองหน้ากันติดหรือเปล่าจะเป็นยังไง FC เป็นการมาทะเลาะกันเองแล้วศิลปินล่ะจะเป็นยังไงซึ่งนี่ก็เป็นคำพูดสุดหนักแน่นของทางน้องไรอัลนะคะที่มีความเป็นสุภาพบุรุษเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่พูดได้ชัดถ้อยชัดคำนะคะเป็นคนที่เคลียร์ประเด็นหลายๆอย่างได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะคะทุกคน แล้วก็น้องไรอัลมีการมาชี้แจงเรื่องของแฟนคลับตีกันด้วยนะคะว่ามันเป็นเรื่องของแบบว่าเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนของบุคคลที่เขาไม่เข้าใจกันน้องไรอัลบอกแบบนี้นะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะเป็นประเด็นที่ร้อนมากๆสำหรับแฟนคลับนะคะบางส่วนที่มีการทะเลาะกันบนโลกโซเชียลน้องไรอัลมองเรื่องนี้ว่าเรื่องของบุคคลท่านอื่นที่ไม่เข้าใจกันเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เป็นเรื่องปกติมากๆมันสามารถเกิดขึ้นได้กับกลุ่มแฟนคลับของแต่ละคนของแต่ละศิลปินนะคะไม่ใช่เพียงแต่ไรอัลแล้วก็น้องต้นข้าวเท่านั้นเองค่ะซึ่งน้องไรอัลนะคะมองปัญหาอย่างเข้าใจแล้วก็แยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องบุคคลอื่นออกจากกันได้อย่างเด็ดขาดสะท้อนให้เห็นถึงวุฒิภาวะทางความคิดที่เติบโตมากๆของทางน้องไรอัลเลยทีเดียวนะคะทุกคนเพราะว่าในเรื่องราวนี้นะคะหลายๆท่านก็น่าจะเห็นแล้วก็น่าจะได้ยินบทสัมภาษณ์กันดีว่าไรอัลเนี่ยแยกแยะออกว่าเรื่องส่วนตัวกับน้องต้นข้าวกับเรื่องโลกโซเชียลที่ห้ามไม่ได้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะแล้วน้องไรอัลเนี่ยก็ได้มีการออกมาวอนขอด้วยนะทุกคนสำหรับเรื่องนี้ถ้ามันเหนื่อยก็พักเถอะนะคะคำพูดกินใจแฟนๆเลยทีเดียวค่ะคือบอกเลยว่าช่วงนี้มาถึงช่วงไฮไลท์สำคัญนะคะที่ทำให้แฟนๆเนี่ยแห่ชื่นชมน้องไรอัลเพราะว่าน้องไรอัลน่ะได้มีการส่งคำวอนขอจากใจนะคะถึงแฟนคลับที่ยังไม่เข้าใจกันของทางแฟนคลับน้องต้นข้าวแล้วก็ทางน้องไรอัลเองนะคะน้องไรอัลบอกว่าถ้ามันเหนื่อยก็พักเถอะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขอย่าทำอะไรให้มันเครียดปวดหัวประโยคทิ้งท้ายปิดท้ายดราม่านะคะพร้อมทั้งการแสดงความห่วงใยและเสนอบทความอบอุ่นว่ากินข้าวให้อร่อยฟังเพลงให้เพราะก็พอครับโอ้โหทุกคนต้องบอกเลยว่าคำนี้เป็นฉากที่แบบว่าสยบเรื่องราวดราม่าได้ดีมากๆนะคะเพราะว่าน้องไรอัลเนี่ยเป็นคนที่คิดบวกนะคะทุกคนพอได้ฟังคำแบบนี้แล้วมันก็รู้สึกว่ามันดีมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นการแสดงถึงความงดงามด้วยความเข้าใจแล้วก็ห่วงใยไปยังตัวของแฟนคลับของเขาด้วยเรื่องราวเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นแล้วว่าไรอัลกาจบัณฑิตเนี่ย สมชื่อที่จะเป็นลูกชายแห่งชาติมากๆนะคะ คนเนี่ยแห่ชื่นชมหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไป คนแห่ชื่นชมกันเต็มเลยว่าน้องไรอัลเนี่ย เฮ้ย ทำไมมีความคิดที่โตจัง มีความคิดที่โตมากๆนะคะ มีวุฒิภาวะมากๆนะคะ เพราะว่าคำพูดของน้องไรอัลน่ะ ในครั้งนี้นะคะ ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนคลับอย่างล้นหลาม ยกให้เขาน่ะเป็นลูกชายแห่งชาติคูณ 2 เลยก็ว่าได้ค่ะ มันสมชื่อนะคะกับฉายาของน้องไรอัลนะคะ ด้วยวุฒิภาวะความคิดที่โตมากๆ สามารถจัดการสถานการณ์ได้อย่างนุ่มนวลและก็เด็ดขาด แล้วคุณล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรล่ะคะกับคำพูดของทางน้องไรอัลในครั้งนี้นะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ทางสาวเนยก็รับฟังนะคะ แล้วก็มีการอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์มากๆ เพราะว่าเรื่องราวแบบนี้นะคะ FC น้องไรอัลเองก็มีบางส่วนที่หนักใจ แต่พอได้ฟังน้องไรอัลออกมาพูดแบบนี้แล้วก็ชื่นอกชื่นใจไปตามๆกันนะคะ ว่าน้องไรอัลเองก็มีความคิดที่สามารถขจัดดราม่านี้ได้อย่างดีมากๆ สาเหตุที่น้องเพิ่งได้ออกมาพูดนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นการออกงานใหญ่นะคะ ของน้องไรอัลก็มีนักข่าวสัมภาษณ์นะคะ พอนักข่าวสัมภาษณ์คลิปมันก็มีการเผยแพร่ออกไป ทำให้กลายมาเป็นกระแสอีกครั้ง เชื่อว่าบทสัมภาษณ์บทนี้นะคะ จะเป็นการสยบข่าวลือดราม่าการแตกแยกของทางน้องไรอัลกาจบัณฑิต และก็น้องต้นข้าวสุปรียาได้อย่างดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สาวเนยช่องอีสานคาบข่าวก็ฝากเรื่องราวไว้ให้ทุกท่าน รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ มีความผิดพลาดประการใดนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ